นี่เทเลยนะฮะพี่น้อง ตำรุ่งครับพี่น้อง ตำหุ่ง ตำหุ่ง น้ำลายไหลมื้อนี้ คึดอยาก คึดอยากพี่น้อง <laughs> คึดเยอะนะ จัดมันตอนเช้าเลยเนาะ นี่ แนวแกมเฮาพี่น้อง <laughs> ไก่นะฮะพี่น้อง ไก่ นี่ ตำหุ่งกับปิ้งไก่ กินกับหมากกระถินอ่อนพี่น้อง เอ้า ทืน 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 บาดนี้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย อิตาลี เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน <laughs> กินข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดคลิปกินอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มันได้เจอหั้นนะเนาะพี่น้อง มันเยอะหั้นนะเนาะ มันเยอะ เฮาก็กินเนาะพี่น้อง แต่อันดับแรกก็นี่แหละพี่น้องนี่ ตาดุยแล้วว่าฟังนะฮะพี่น้อง ประเภทตีนนะ เฮาต้องกินก่อน ก่อนที่เมียจะเอาให้กิน <laughs> มันเยอะพี่น้องเอ้ย กินข้าวคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ ตำหุ่ง ปิ้งไก่ โตนึง มันเยอะ ปิ้งไก่โตนึง มีปิ้งเอง ไปเห็นอยู่ในแคมทาง <laughs> เขาเจ้าขายนะ <laughs> เจ้าขายก็ซื้อเลยเนาะพี่น้อง เยอะ คึดอยาก คึดอยากพี่น้อง ในเรื่องมันเยอะแล้ว เห็นแล้วน้ำลายแตกเลย คือกินได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เกลืออีกทีนึง โอ้ เขาเจ้ากับย่างจนจะกรอบ <laughs> จะกรอบโพด <laughs> เนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ กินข้าวเช้า ข้าวเช้าเลยเนาะมื้อนี้ ข้าวเช้าข้าวสวย <laughs> ครับ มาเย็บมาเย็บพี่น้อง โอเคไปสตาร์ทรถบัดนี้ เนื้อเตี้ยครับ นะฮะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆพี่น้อง นี่อ่ะ น้องเอ้ย นี่ แซ่บๆ คือตำหุ่งทำไมมันถือกันพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่นั้น <laughs> นะฮะพี่น้อง ลุงเราก็ตำเองนะพี่น้อง เอา ข้าว ก็คือต้องกินกับข้าวตลอดเลยพี่น้อง กินดิ้นไม่ได้ มันเป็นช่วงไปเนาะ <laughs> เนาะ ต้องกินกับข้าวนะพี่น้อง <laughs> มื้อเย็ก แซ่บแซ่บแซ่บ บึ๊บเลย ตอนมาหุงเขาไก่โปกไว้ กับข้าวเช้านี้ว่าซั่นเถอะเนาะ <laughs> กินอย่างไรกินกิน คีบเนาะเนาะ เอามากระถินมาคีบ <laughs> ดินไปเถอะ เอ้ย เนี่ย สุดยอดมากเลยอ่ะ <laughs> อร่อยมากเลยพี่น้อง <laughs> ข้าวคำใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ <coughs> คุยนะฮะพี่น้องคุย ข้าวคำใหญ่ๆ ไม่ค่อยเปลืองอาหารดอกนะกินข้าวคำใหญ่ๆ <laughs> เนี่ยได้ ไก่เป็นโต <laughs> นี่คือข้าว เนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า ตำหุ่ง ขึ้นไปเลยมีอ้อ กระตำหุ่ง แซ่บคือเก่าตำยำเลยแซ่บยำนั้น บ้านเฮากันนี้แล้วนะพี่น้อง เราก็กินปิ้งไก่ ขาดไม่ได้ก็ต้องตำหุ่งแล้วเอ็ดแจ่วคนเนาะ ก้นกุย ก้นกุยหรือว่าตูดเนาะ <laughs> ตูดไก่ครับพี่น้อง คิดอะไรไม่ออกก็ ตำหุ่ง แกงหน่อไม้เนาะบ้านเฮาละ เถียงมาก แกงหน่อไม้เด้อหัว ทำจักกินนะพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คือกันกับอยู่ในกรุงเทพเนาะในกรุงเทพก็ คือเพิ่มมีออกกับกะเพราไข่ดาว <laughs> กะเพราหมู กะเพราไก่ กะเพรากุ้งกะเพราหมึก ว่าซันเถาะเนาะ บ้านเฮากะ ตำหุ่งปิ้งไก่ ตำหุ่งปิ้งปลา <laughs> เนาะพี่น้อง หักปลารสหักเป้าอย่าอืดเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลารสปิ้งเขียด เนาะ เบามาแล้วน้ำลายไหล กินนี้ซะก่อนเดี๋ยวจังหา <laughs> เมนู แซ่บๆ กัดมือเจ้าของ <laughs> แซ่บผู้ดอกเลย กัดนิ้วเจ้าของ นี่ไง เอาพี่น้อง บัดโถ สุดยอดเลยพี่น้องนะ บ้านเฮาเอ็ด หาเพนเลยได้ก็กินอันนั้นเนาะพี่น้อง มันหัก คือว่าแล้วปลารดก็จักละไปหาสิเลยผู้ข้าจะเอ็ดอยู่ อันปิ้งปลารดนะ เยอะอึดเลยพี่น้องเอ้ย มันเยอะอึด มันอึด คำว่ามีแม่นยามมันเนาะ น้ำก็บ่ได้พอสิปลาลงลี่ลงตอนก็บ่ได้ว่า ฝนก็ดี เอ้า ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย คอยติดตาม คอยเบิ่งไปเลยพี่น้อง เนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณทุกการติดตาม นั่น ไง เมิดตำ <laughs> มันแซ่บเนาะ ตำเองแซ่บเองนะเนาะพี่น้อง นี่ สุดยอด ตลกอยู่เลยเนี่ยตัวนี้ <laughs> อ้าว พี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ ก็เลยขออนุญาตบายคำเลยพี่น้องนะ ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบก็ขอให้ใจยิ่งผู้คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมิได้ ความไข้มิมี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง <laughs> หาเงินได้มันมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม